เฮ้ย ไอ้สงกรานต์มาลงครั้งแบบนี้แน่นอนว่าผมต้องไม่พลาดกับเจ้าซอง ตัวนี้นั่นเองนะครับผมซองลายสงกรานต์นะครับ จัดไปนะครับจัดเลยไม่ต้องพูดเยอะ เพราะเราจะเล่นเลยโอ้โหมีดก็มาพอดีอ่ะจัดไป mini axe ครับ มีดขวานตัวนี้เพิ่งมีลายหรือเปล่าเนี่ยผมเพิ่งเห็นเลยเนี่ย เพิ่งจะเป็นตัวย้อมสีหรือเปล่าหรือเคยย้อมมาแล้วนะไม่เคยย้อมมาแล้วล่ะ อ่ะตัวละครจัดไป ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กันหน่อยก็ไม่รู้ว่าสงกรานต์เขางดกันหรือเปล่านะแต่เรามายิงกันในเกมดีกว่า <laughs> อ่ะฉายานะครับต้องมีคนถามทุกคลิปนะครับผมก็ให้ดูแม่งทุกคลิปเลยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมดีกว่าเจอ GM พอดีเลยคือก่อนหน้านี้นะผมเนี่ยเล่นผมวอร์มมืออยู่ไง เล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่ง G เขาก็เข้ามาก็โอเคมา G มาพอดีเลยอัดคลิปเล่นเลยละกันนะครับเล่นกับ G เลยเนี่ยแหละพอดีเลยครับ นะตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่นะครับเขายังคุยกันอยู่ยังไม่กดเล่นหัวห้องยังไม่กดเล่นนะ อ่ะเด้งด้วยเอาเว้ย
All right, let's move out.
โหด่านนี้ด้วยไปครับเลย ผมว่าโดน GM หวดแน่เลยเพราะว่าตาเมื่อกี้นี้โดน GM กระทืบมานะ อุ้ยปืนอะไรอ่ะ เก็บไม่ได้ไม่มีไอเทม
Double kill.
โอ้โห ผมอยากเห็นปืน GM มากแบบอยากเอามาเล่นมากเลยนะอยากเอามาเล่นมากเลยใครเอาพวกบอมไปเกียร์ GM อยากไปซื้อไอเทมมาลองเก็บอาวุธปืน GM จังเลย ปืนแรงซะด้วย ปืนแรงซะด้วย ระเบิดหนีไม่ได้หนีระเบิดไม่ได้ โอ้โหตาย
Headshot.
จัดมาให้แล้ว
Triple kill.
โอ้โหมีตัวหนึ่งฮะ แม่ตานี้เล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผม เริ่มคลิปมาก็ตายไป5แล้ว จัดไป เฮ้ย GM เกิดไว GM เกิด100แน่เลย ใช่ GM ป่ะวะตัวเหมือน GM มากครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้กันนี่เอง เฮ้ย โดนตัวข้างใน โอ้ด่านนี้นี่คือ หาศัตรูยากมาก ด่านแม่งกว้างเป็นพิเศษอ๋อมีตัวเหมือน GM ด้วยฮะ ยมทูตเหมือนกันเลย 1,000 เมตรครับGM ก๊อปจัดผมแล้วฮะ headshot ฮะ โอ้โห กูจะปาทำไมวะเมื่อกี้ เฮ้ย <laughs> ไอเหล่า GM นั่นแหละ ได้โอกาสพอดี GM จะโกรธผมนะครับ เฮ้ยจีโอ้ ถือมีดมาตอนแรกนึกว่าโดนซะแล้ว โอเค จัดให้ โซโล่รถไฟ ขอบคุณที่ช่วย ขอบคุณที่ช่วยมากๆ
Chain killer.
ขวดอะไรของกูเนี่ยมั่วไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน ตาต่อไปจะปิดซองแล้วจะปิดซองแล้ว ผมเพิ่งได้เล่นซองเอง เพิ่งได้เล่นซองเอง Double kill มา มาตรงนี้เลยดีกว่า รอตรงนี้เลยไหม กลัวอย่างเดียวครับกลัวรถไฟฮะ ไม่กลัวอะไรเลย โอ้โห headshot สับสดแข่งไหม เขาว่าใครแต่ผมยังงงเลยอะครับ ห้องนี้มี macro ด้วยเหรอครับใครเล่น macro ครับพอดีผมสับสดนะครับผมไม่ได้แบบ macro สักหน่อย เฮ้ย โอ้โหเลื่อนเหลือ25เฮ้ยทำไมมันแปลกๆ <laughs> อยู่ในควันแท้ๆทำไมตรงนี้มันชัดแปลกๆเฮ้ยเห็นปะอย่าเพิ่ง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 
Triple kill. Chain stopper. Chain killer.
โอ้โห โดนแล้วโดนแล้ว <laughs> ได้เละ ผมโดนยิงเลย นี่เลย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 ยิงเข้าเต็มเป้า OGM ปิดท้ายผมเลยเหรอปิดฉากผมแบบนี้เลยเหรอ
Red team win.
เมื่อกี้นี่ยิงเข้าเต็มเป้า วะ จีไม่อยู่มาเล่นวางระเบิดดีป่ะ จัดการดิเพื่อน เรียบร้อย เข้าไปตูมตูมตัวละนัด ไม่เอานะ วางเลยก็ได้เป้
Bomb has been planted. Helmet protection.
ต้องรอ เสียงซอมบี้มาว่ะ โอ้โหเอาว่ะ เนี่ยมืออาร์ของผมนี่มันสุดยอดจริงๆนี่ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา นะมืออาร์ของเราสุดยอดนะ แต่ด่านนี้นี่คือ ยังไงอะ โผล่ปุ๊บยิงปั๊บเลยเนาะ โอ้โหสไนโป้งเดียวเลยฮะแหม่เดี๋ยวนี้ทำไมเขาเก่งกันจังผมนี่เริ่มตามใครไม่ทันแล้ว
Double kill.
มาไล่เก็บเลยแล้วกัน
Triple kill. Chain killer.
ไล่เก็บเลยละกัน เฮ้ย สวยพี่กูโดดไม่ขึ้นสักทีกูโดดตั้งนานแล้ว <laughs> โดดไม่ขึ้นสักทีมันติดอะไรวะเมื่อกี้
Bomb has been planted.
สวยครับพี่สวยครับจ่า ปาระเบิดมารอแล้วอ่ะคือแบบถ้าเพื่อนผมแตกอ่ะ คือยังไงฝั่งเขาก็ต้องดันมาแน่ๆล่ะ
Headshot. Triple kill. Chain killer.
โอ้โหยืนนิ่งอีกโอ้จบเลยไม่หนุกเลย โอ้ไม่หนุกเลย ยืนนิ่งมาวะ เอาวะ จากมือลูกซองคนนั้นทำไมเขาถึง ไม่ยอมใช้ ลูกซองซอมบี้เขาใช้ OA Dragon แทนใช่ปะเมื่อกี้ถ้ามอง ถ้าจำไม่ผิดอะนะ
All right, let's move out.
เลยต่อฮะเลยต่อแล้วตรงนี้เสียบหัวแตกมากอะ ผมหน้ากากเนี่ยแต่คุณใน headshot เลย เอ้า ทำไมวะนะ เฮ้ยคุณโดนอะไรวะ นี่ไงไม่ต้องหยุด stop เดี๋ยวนี้ เฮ้ยเพื่อนไม่เห็นเหรอ มันจะยิงนายอยู่แล้วนะเว้ย
Bomb has been planted.
เอ้า ไม่มีนะ หมดแล้วเหรอตรงเนี้ย โอ้โหวางซะตรงนู้นเลย แล้วผมล่ะครับพี่ไม่ให้ผมไปเล่นได้เหรอ ตรงนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยแตกอยู่แล้วล่ะไม่แตกก็ไม่รู้จะยังไงลุมแม่งซะขนาดนี้อ่ะ แตกไป
Red team win.
Red team win ครับแตกไปไปกันเถิดเรา มา อีกสักรอบอุ้ยโอ้โห ไม่ได้ตั้งใจอะนะ เขาไม่ได้ตั้งใจฟันผมอะนะแต่ผมไปโดนมีดเขาพอดี เห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อยจัดให้
Double kill. Triple kill.
โผล่มายิงโผล่มา โอ้โห มี กองกำลังเขามาเพียบเลยฮะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปยอม อย่าไปยอมฮะอย่าไปยอม
Double kill.
โอ้โหใส่หนักใส่เต็มจริงๆ
Mass
โอ้โห
Triple kill.
แมทคิวก็มา เล่นข้างบนกันเอ้ย เล่นระยะไกลกันดีใช่ไหม Headshot จัดไป
Chain killer. Chain killer.
จัดไป ใส่กระสุน ไม่ต้องใส่กระสุนแล้วไม่ต้องใส่แล้วกระสุนนะ ปึ๊บเรียบร้อย เฮ้ยระเบิด ติดเพื่อนไว้เมื่อกี้จริงๆ <laughs> ไม่ได้อ้างนะเว้ยแต่มันติดจริงๆนะเว้ย อ้าว กูไปปาขวานทำไมวะ เปิดอะไรสารพัดมากครับโอ้โหตุ้มตั้มกันเลยทีเดียว
Double kill. Triple kill. Chain killer.
อ่ะแกไปสิ
Chain killer.
โอ้โห เยอะแยะเหลือเกินกูลงมาข้างล่างคนเดียวเลยปะเนี่ย <laughs> กูลงมาล่างข้างล่างมาคนเดียวเลยไหม เฮ้ยอย่าบังดิเพื่อนโอ้ตูดนายมันใหญ่เกินอ่ะ ฮะ นายจะให้เราดมตูดใช่ไหมเนี่ย
Chain killer.
โอ้โหพับกูพับ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
โหธนูก็มาเว้ย เฮ้ยโอ้ไม่กูแตก เฮ้ยสุนหมดโอ้โหงานเข้า งานเข้า กระสุนหมดนะอ๋อ ยิงเพลินไปหน่อยต้องซองซอมบี้เท่านั้นบอกเลยจังหวะเนี้ยจริงๆเมื่อกี้ใครจะเหล่ากูนะ โอ้โหกูปาระเบิดอะไรกูเนี่ย ออกมาคือแตกออกมาคือแตกออกมากูตาย นี่เลยจัดให้ <laughs> ดูโกงๆไงไม่รู้นะเมื่อกี้ตอนแรกเราก็แบบเล่นโม่ยิงสู้เขาไง โอ้
Double kill. Triple kill.
เจนก่อน ตอนนี้
Chain killer.
โดนล้อมหนักมาก
Headshot.
ยิงไม่โดนเอาสกอร์ช่างสูสี แต่ตอนนี้แหละผมว่า เป็นจุดที่เราต้องจบเกมกันได้แล้วล่ะ โอ้โดนลุมโอ้ไม่ เรียบร้อยแพ้ใช่ไหมแตะมาฝั่งหนึ่งฝั่งน้ำเงินคิวได้ โอ้โหไม่ใช่ฝั่งน้ำเงินแต่เป็นฝั่งแดงนั่นเอง เรียบร้อยโอ้โหนี่ถ้าแพ้ได้เคืองเลยเนี่ย ไม่ได้เลยนะฝั่งแดงเนี่ยจะไล่จับตีตูดให้หมดทุกคนเลย <laughs> โอเคครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานเนาะแล้วก็นะใกล้จะสงกรานต์แล้ว <laughs> สรุปผมก็ยังไม่รู้นะว่าสงกรานต์ปีนี้เขางดกันหรือเปล่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับผมนะสวัสดีปีใหม่ไทยครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm